ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ Delta Review กับการรีวิวชุด CD06 นะ สาย Star Vader นะครับ
เป็นไง
ไปดูกันเลยครับ ใบแรกนะ Death Star Vader Chaos Breaker Deluxe สกิลของมันคือ Active Vanguard One per Turn G Break 3 Soul Blast 1หงายการ์ดที่คว่ำอยู่ใน G Zone 1ใบนะ แล้วก็ทิ้งมือ 1 ใบ ถ้าหากคุณเป็น Chaos ในชื่อคู่แข่งเลือกการ์ดมือ 2 ใบนะนำไปวางไว้ช่อง rear guard ที่แตกต่างกันนะ ในสภาพล็อก จากนั้นถ้าคู่แข่งมี4 dam หรือต่ำกว่านำการ์ดที่ถูกล็อกในสนามของเขานะ ลงไปเป็น damage zone ในสภาพคว่ำ
โอ้ ค่อนข้าง
ก็ถึงบอกเลยว่าโกงใบต่อมา Death Star Vader Gubo Dragon สกิลของมันคือ Active Vanguard One per Turn Soul Blast 1เลือกการ์ดที่คว่ำอยู่ใน G Zone ที่ชื่อเหมือนมันนะหงาย ถ้าหาเป็น Star Vader คู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบตามจำนวน G Unit ของคุณนะ ล็อก อย่างนึงก็คือ Continue Vanguard G Break 3นะ unit แถวหน้าของคุณทั้งหมดที่มีชื่อ Star Vader จะบวก 3,000 ตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ ไปต่อมานะ Death Star Vader Omega 4 Gladios สกิลของมันคือ Active Vanguard One per Turn เลือกการ์ดที่ติดชื่อที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้นะหงาย และ retire การ์ดที่มีความ reverse อยู่ 2 ใบ คู่แข่งเลือกการ์ดจาก damage zone ของตัวเองนะ เลือกการ์ดจาก damage zone ตัวเองเท่ากับ อะไรวะเท่าที่ทำได้นะนำลงช่อง rear guard ที่แตกต่างกันในสภาพล็อก คู่แข่งเลือกการ์ดจาก drop zone นะ ตามจำนวนการ์ดที่เอาไปลง rear guard สภาพล็อกนะ เอาไปวางเป็น damage zone ของตัวเอง และการ์ดที่ถูกล็อกนั้น จะไม่สามารถถูก unlock ใน end phase ต่อไปได้
โอ้
สกิลต่อมาคือ Active Vanguard Counter Blast 1จั่ว1ยิง dam 1
ติดขัดหน่อยขออภัยนะครับ ตัวนี้เอฟเฟกต์มันค่อนข้างมึนงงและยาว
ยาวยาวโคตร ต่อมานะ เทพจักรกลปฐมกาลเดสโกฮาเกนสกิลมันคือ Soul Blast 1เมื่อลงช่อง guardian ถ้ามีการ์ดถูกล็อกอยู่2ใบหรือมากกว่า จั่ว1ไปต่อมานะ Star Vader Chaos Breaker Crisis สกิลของมันคือ blast 1การ์ดที่ชื่อ Star Vader เมื่อลง van หรือมี unit Star Vader stride ทับ คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือหนึ่งใบลงมา เลือก rear guard หนึ่งใบล็อก เยียหนึ่งก็คือ Auto Vanguard เมื่อการ์ดที่ถูกปลดเมื่อการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งปลดล็อก ใน turn ของคุณถ้ายังไม่ถูก retire ในความสามารถนะ คุณสามารถ retire การ์ดใบนั้นและจั่วหนึ่งใบได้ ใช้เทคได้ครั้งเดียว
โอ้ตัวนี้ขอคอมเมนต์หน่อยครับ ว่ามัน เล่นกระถางเก่านี่ตัวไหนดีกว่ากัน
ถ้าฐานเก่ามันจะได้เน้นจั่ว แต่ถ้าฐานนี้มันจะได้นั่น
ครับผม
ได้ล็อก
อืม
ง่ายๆ จากการ stride
ว้าว
ไปต่อมา Star Vader โบซินเดอร์นะ
ไป
สกิลมันคือ Counter Blast 1การ์ดที่ชื่อ Star Vader ในชื่อการ์ด เมื่อ unit นี้โจมตี van hit สำเร็จ จะให้เขาถ้าจ่าย ล็อก rear ของคู่แข่งหนึ่งใบ ตัวรองชั้นเยี่ยม <laughs> ได้ตัวรองไปแล้ว
ว้าว
ต่อไปนะ Colony Maker ไม่ต้องพูดชื่อมันหรอก skill มันคือ auto มาลง rear ถ้า van คุณเป็น Clan Link Joker และคู่แข่งมีการถูกล็อกอยู่ คุณสามารถจ่าย cost ถ้าคุณจ่ายค้นหาเกรดหนึ่งที่ต่ำกว่า ที่ติดชื่อ Star Vader หนึ่งใบ call ลง rear จากนั้นสับกอง มันจะมา Star Vader กุน Star Bell skill ของมันคือ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง เปิด10หา reverse ขึ้นมาสองใบ จากนั้นสับกอง ใบต่อมา Star Vader Respite Dragon Skill ของมันคือ Continue Rear Guard Guardian ถ้าคู่แข่งมีการถูกล็อกอยู่จะบวก 2,000 และบวก Q 5,000 ใบต่อมา Star Vader Gobiladier skill มันคือ Counter Blast หนึ่ง เมื่อลงช่อง rear ถ้า van เป็นเกรด3ติดชื่อ Star Vader คุณสามารถจ่าย cost ถ้าคุณจ่าย เลือกคู่แข่งเลือกการ์ดจาก drop zone หนึ่งใบ call ลง rear ในสภาพล็อก และ unit นี้จะบวก 3,000 จากนั้นถ้าคู่แข่งมีการถูกล็อก2ใบหรือมากกว่า บวกอีก 3,000ใบต่อมา Star Vader Strain Dragon skill ของมันคือ เมื่อ unit ลงช่อง rear ถ้า van เป็น Chaos ได้รับความสามารถ auto rear guard เมื่อโจมตีหรือ boost ฟังไม่ผิดนะ boost ถ้าการโจมตีนั้นมีเป็นการโจมตี vanguard คู่แข่งเลือกล็อก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบ ถ้าคู่แข่งไม่สามารถล็อกได้จะบวก 5,000 อย่างนี้คือ continue rear guard G break หนึ่งถ้าคู่แข่งมีการถูกล็อก unit text boost
ว้าว
ใบต่อมา Star Vader p a l o Gate skill ของมันคือบนมือทิ้งเป็นเกรด3ได้ อย่างนี้ก็คือ auto soul blast หนึ่งเมื่อ stride ถ้า van เป็น Chaos เปิด7หา Chaos มันจะคล้ายๆของไอ้นารุคามิสาย อะไรวะนึกเชื่อน Eraser เออ
อืม
แต่นั้นได้ต้องเสีย blast แต่นี่เสีย soul ไปต่อมา Star Vader แห่งการแยกจาก Neo Gym skill ของมันคือ soul blast หนึ่ง retire unit นี้ เมื่อการ์ดที่ถูกปลดล็อก ไอของคู่แข่งเมื่อการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งปลดล็อกในช่วง end phase ของคู่แข่ง ถ้า van คุณ Star Vader ในชื่อคุณสามารถจ่าย cost คุณจ่าย retire การ์ดที่ถูกปลดล็อกนั้นจากนั้นจั่วหนึ่ง ใบต่อมานะ Star Vader Spike Arm Dragon text คือ unit ที่ไม่ใช่ Clan Link Joker นะจะบวก Q หมื่นบนมือ ต่อมาคือ auto counter blast หนึ่งการ์ดที่ชื่อ Reverse เมื่อ unit โจมunit ที่ boost การ์ดที่ชื่อ Gadios หรือ Reverse คุณสามารถจ่ายการ์ดที่คุณจ่าย คู่แข่งเลือก ล็อก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบ ใบต่อมา Star Vader Metal Axe Dragon ของมัน skill คือ auto rear guard G break หนึ่งเมื่อ unit boost ถ้าคู่แข่งมีการถูกล็อกสองใบหรือมากกว่าจะบวก4,000และเมื่อ จบการต่อสู้นั้น ถ้าการโจมตีฮิตสำเร็จ คุณเลือกล็อก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ การ์ดใบนั้นจะไม่ถูกปลดล็อกใน end phase ต่อไป Omega Lock
อืม
ต่อมา Star Vader แห่งกำแพงเหล็กโลเทียม skill ของมันคือทิ้งมือหนึ่งลงการ์ด ถ้า van เป็น Star Vader จะไม่คิดและจากนั้นถ้าเกิดคู่แข่งมีการถูกล็อก3ใบจั่วหนึ่ง มาต่อมานะ Star Vader แกนเอลกิดุสเอลกิบุส skill คือ auto rear guard เมื่อ boost ให้ Star Vader ถ้าคู่แข่งมีการถูกล็อก2ใบหรือมากกว่าจั่วหนึ่ง ถ้าแล้วเลือกทิ้งมือหนึ่งบวก2,000ใบต่อมานะแพลงดาโกคิด skill ของมันคือ auto ผู้เริ่มต้นจะอีก skill นึงก็คือ Active rear guard counter blast 1เปิด7หา Chaos ถ้ามี Chaos อยู่บน เป็น ถ้าคู่แข่งมีการถูกล็อกอยู่จั่วหนึ่ง ไปต่อมา Star Vader Palladium Dragon ไอ้ Paradise Chief Dragon skill มันคือ ยูนำ unit ไม่วาง top กองสับกองการ์ดถ้าคู่แข่งถ้า van เราเป็น Star Vader ในชื่อการ์ดและคู่แข่งมีการถูกล็อกอยู่ล็อก rear guard แถวหลังของคู่แข่งหนึ่งใบ ไปต่อมา Star Vader ควักยูบิว skill ของมันคือยัสโซบวก3,000อันนี้ไม่ต้องพูดชื่อมัน Stand Trigger ฮิวไม่ต้องพูดชื่อมัน
ก็ได้ และ Critical Trigger สามใบนี้นะครับ
ชิ
จะเป็นสามใบของสาย Gradius
ย้อน
ซึ่งของเสริมก็ เรียกว่าถ้าจัดกันก็ยากกันหน่อยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างใช้งบประมาณที่สูงพอตัว <laughs> แต่ส่วนใหญ่จะเป็น ที่ซื้อมาเพราะจัดนี่ สาย Chaos Breaker นะครับผมนะ ซึ่งเรียกว่าสาย Chaos นั้นเป็นสายที่อะไหล่เยอะที่สุดในเซตนี้นะครับผมนะ ขอความคิดเห็นสำหรับ สาย Star Vader หน่อยครับ
เหนื่อย เจอคิดเลยนะว่าถ้าเกิดเจอเนี่ยน่าจะเหนื่อย
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนเจอแบบว่าตอนที่ฐานไม่ออกก็เหนื่อยแล้ว
แล้วตอนนี้
เหนื่อยกว่าเดิมอีก
มีทั้งไคสิตมีทั้งเดลุส
<laughs>
ซึ่งสร้างความเรียกว่า
ปวดเหตุ
ปัญหาให้เราเรียงมาก
รวมไปถึง Universe ด้วยนะเกรด 4ใบเก่า
ใช่ครับ
Universe เหนื่อย
Chaos Universe ซึ่งเรียกว่าก็ไม่อยากเจอกันเช่นกัน เราเล่นเองก็ไม่อยากไปเจอกับเขาเนาะ
ใช่
เพราะว่า
ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เนาะ
ไอ้ Universe อะให้ดูก่อน
Universe เนาะไปดูกัน ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ บาย
ปิ้ว